พูดคุยกันในวันนี้ค่ะ กับคุณอรรถสิทธิ์เตชะลปนรัศมีเทรนเนอร์อูค่ะเทรนเนอร์อูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่จอยแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับผม
ค่ะ เทรนเนอร์อูคะวันนี้เหลือบไปดูภูมิภาคเอเชียพี่อยากได้แบบนั้นบ้างอะบวกกันไปเปอร์เซ็นต์กว่า 2% แต่บ้านเราตอนเปิดตลาดในแอบลุ้นตุ้มๆต่อมๆเหมือนกัน
ครับ อ่า
ท่ามกลางบรรยากาศที่ทุกคนบอกว่าก็เอาล่ะรับตำแหน่งสาบานตนไปแต่ว่า ตอนที่ประกาศนโยบายนี่แหละลุ้นกันอีกทีนึงตุ้มๆต่อมๆอีกทีนึงวันนี้เราจะใช้สูตรสแกนสูตรไหนดีคะ
ก็จริงๆวันนี้เนี่ยที่เตรียมมาเรียกว่าก็ตามธีมพอสมควรครับก็คืออย่างที่หลายๆท่านเห็นนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวลงเนาะถ้าพูดถึงแบบไปถามใครก็ตามสักสัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะบอกว่าหุ้นลงหุ้นลงหมดเลย เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาหาหุ้นตัวไหนที่ลงแล้วนะครับผมแต่ว่าเอ้ยแนวโน้มเนี่ยยังพอแบบดีอยู่นะครับซึ่งก็จะจับจากตัวทางเทคนิคนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงครับคุณจอย
ได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอสักครู่นะครับ โอเคครับผมอันนี้เห็นหน้าจอชัดเจนนะครับ
เห็นแล้วค่ะเอามา Pre-Open ดูดี
โอเคอันนี้ ใช่เปิดหน้า Pre-Open ให้ดูก่อนเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวestimate ของSET นะครับผมวันนี้เนี่ยจะเปิด เป็น <coughs> estimate นะครับคาดการณ์เนี่ยบวก7จุดนะครับแต่ตอนนี้9:48ก็อาจจะต้องรอดูอีกสักประมาณเกือบๆ10นาทีนะครับจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราสแกนแบบไหนนะครับพี่จอย
ได้เลยค่ะ
โอเคครับก็วันนี้เนี่ย ผมจะยังอยู่ในสูตรสแกนสำเร็จรูปนะครับที่เราพูดคุยกันมานะครับผมก็เดี๋ยวไปที่สแกนเหมือนเดิมนะครับด้านล่างแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็ยังอยู่ที่หัวข้อ Financial Scanner ทีนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยเราจะอยู่ที่หัวข้อทางเทคนิคนะครับทางเทคนิคนะครับแล้วก็สูตรที่เราจะพูดคุยกันนะครับจะชื่อว่า Ready to Bounce นะครับจะเป็นสูตรสุดท้ายเลยของ part ของเทคนิคตรงนี้นะครับผม พอกดเข้ามาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผม เล่าก่อนว่าสูตรนี้นะครับผมจะเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนนะครับ
ค่ะ
สูตรนี้จะเหมาะกับนักลงทุนที่แบบว่าอยากจะดูหุ้นที่แบบเหมือนลุ้นเด้งลุ้น rebound นะครับแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยยังดูดีอยู่ นะครับผม <coughs> โดยเขาจะใช้ indicator สองตัวหลักๆในการดูนะครับหนึ่งก็คือ stochastic fast นะครับผมและอันตัวที่2เนี่ยก็คือ SMA เส้นค่าเฉลี่ย นะครับ เล่าต่อเลยแล้วกันนะครับโดยที่ว่าเขาจะใช้ตัว SML ผมขอไล่จากแบบว่าจากข้างล่างไปข้างบนแล้วกันนะครับจากหน้าจอเนี่ยตัว stochastic fast จะอยู่ข้างบนใช่ไหมครับแต่ว่าตัวหลักจริงๆที่เป็นการจับเทรนด์นะครับเขาจะใช้ตัวนี้ครับ SMA 240 ก็คือตัว SMA 240 วันนะครับผมในการดู ว่าหุ้นตัวนี้ยังมีโมเมนตัมที่ดีอยู่หรือเปล่านะครับโดยขอให้หุ้นตัวนี้ราคาเนี่ยอยู่เหนือเส้น SMA 240 นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขแรกก็คือเป็นเงื่อนไขที่บ่งบอกว่าหุ้นตัวนี้ยังเป็นเทรนหนึ่งบางคนอาจจะเรียกว่าเทรนขาขึ้นอยู่ก็ได้
อืม
นะครับผมแต่ผมขออาจจะใช้คำว่าโมเมนตัมที่ดีอยู่
ค่ะ เพราะ SMA 204จริงๆ
นะครับ
SMA 200ว่าไกลแล้วนะนี่240ไปเลย
ใช่ใช่ถูกต้องหลายๆคนใช่ไหมครับจะบอกว่าเอ๊ะ SMA 200 ก็จะแทนแบบประมาณ1ปีเป็นระยะยาวแล้วถูกไหมครับแต่ว่าอันนี้ของเราเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับก็คือจะใช้แบบเพิ่มค่าไปอีกนิดนึงเป็น240เรียกว่าเต็มปีเลย
ใช่ ค่ะ เออ โอ้นี่
<coughs> นะครับ
กำลังดูเงื่อนไขที่ท้าทายมากเลยทีเดียวแล้วแถมยังเป็นสูตรที่ชื่อว่า Ready to Browse ด้วย
ใช่ครับอันนี้เรียกว่าชื่อสูตรก็ตรงกับคอนเซปต์ที่สูตรทำมาเลยครับ Ready to Bounce นะครับแล้วก็อีกอัน
ค่ะ แล้วทำไมเราถึงเลือกใช้ที่จะเป็น Stofast คะ
ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ย Stofast นะครับผมเรามีการปรับค่าด้วยปกติเนี่ยถ้าใครเห็น
อืม
Stofast เนี่ยจะเป็นเลข5กับ3นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยในสูตรสำเร็จรูปของเรานะครับเราปรับให้เป็น14ด้วยนะครับผมเพื่อให้เหมือนกับเรียกว่าใช้ข้อมูลได้เยอะขึ้นนะครับก็อาจจะแม่นยำขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
นะครับโดยถ้าใครที่เคยแบบรู้จักคำว่า
ค่ะ
Stochastic เนี่ยจะรู้ว่าเขาจะมีโซน Oversold Overbought
อืม
คล้ายๆกับ RSI ใช่ไหมครับซึ่งโซน
ค่ะ
Oversold ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 20 นะครับเราก็เลยบอกว่าจับตัว
อืม
Sto เนี่ยให้ต่ำกว่า 20 นะครับ เท่านั้นเองอันนี้คือแบบง่ายๆ plain ๆแบบง่ายๆเลยครับขอให้แบบว่าอยู่ในโซน Oversold ก็แสดงว่ามีคนเนี่ยขายค่อนข้างเยอะ นะครับในช่วงนั้นเนี่ยมีคนขายเยอะนะแต่ขายเยอะเสร็จเนี่ยแต่ขายเยอะแต่ว่ายังอยู่บนเทรนขาขึ้น
อืม เออ ขายเยอะแต่ยังต้องยืนเหนือ
ในโมเมนตัมที่ดี
SMA 240
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหโจทย์ยากอยู่พอสมควรนะเนี่ยและแต่ว่าใช้เป็น
พอเข้าใจคอนเซ็ปต์ไหมครับ
time frame day ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าตัว time frame เนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าต้อง day หรือเปล่าถ้าใครอยากจะแบบ จริงๆต้องบอกว่า stochastic เนี่ยก็เทรดเร็วละแต่ถ้าใครอยากจะเร็วขึ้นเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยน time frame ตรงนี้ได้ นะครับผมตรง day ตรงนี้ซึ่ง
อืม
ต้องบอกว่าเวลาเราปรับเปลี่ยนพวกนี้ครับไอ้พวก SMA 240 ที่อู๋คุยกับพี่จอยเมื่อสักครู่ว่าเฮ้ย240 วันนะ ใช่ไหมครับอันเนี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยเขาด้วยนะว่าสมมุติเราเปลี่ยนสมมติบอกว่าเฮ้ยเราเทรดเร็วเราเอาเป็นแบบ
อืม
นาทีเลยได้ไหมสมมุติว่าผมเอา15นาทีเนี่ย แสดงว่ามันจะเป็น240ใน time frame 15นาทีแล้วนะครับ
อืมอืม
นะครับผมมันไม่ใช่วันละอันนี้เราก็ต้องเข้าใจคอนเซปต์ด้วย
ค่ะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จริงๆไม่ fix ตายตัวครับพี่จอยว่าเราจะต้องเป็น time frame เท่าไหร่นะครับแต่ก็อยากจะให้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเราเนี่ยรับได้แล้วกันเราเข้าใจความเสี่ยงของเขา
อืม ค่ะงั้นเอา
นะครับ
day ก่อนเอา day ก่อนให้เห็นเป็นค่ากลางก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าอยากได้
ได้ <coughs> ได้
เร็วๆทันใจอะไรของแต่ละคนเดี๋ยวค่อยไปปรับค่าใหม่
ใช่ใช่ใช่
แต่เราต้องมีเรื่องของมูลค่าการซื้อขายด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ถูกต้องต้องบอกว่าในการสแกนหุ้นทางเทคนิคของทาง Financial Scanner นะครับใน 14 8 สูตรสแกน <coughs> ใน 14 สูตรสแกนทั้งหมดนะครับผมก็เขาจะถ้าเป็นทางเทคนิคเนี่ยเขาจะมีตัวสภาพคล่องเสริมเข้ามาทุกๆสูตรเลย
อืม
นะครับเพื่อคัดกรองให้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีสภาพคล่องเนี่ยผมว่าเราก็ต้องมาคัดสภาพคล่องอยู่ดีเนาะพี่จอยเวลาเราจะเทรดหุ้น
ถูกต้องถูกต้องเพราะบางทีบางตัวไม่มีสภาพคล่องเลยเข้าได้ออกไม่ได้
ใช่ไหมครับเขาก็เลย ใช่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  ถูกต้องเขาก็เลยแบบมีมาให้เลย
นะคะอันนี้เพิ่มสภาพคล่องเข้าไปด้วยอย่างน้อยๆก็คือเราสามารถซื้อขายได้นะคะ
ถูกต้องครับผมนะครับอันนี้ก็สภาพคล่องเนี่ยก็เขาให้มา10ล้านถึง10,000ล้านเป็น default ก่อน
อืม
นะครับ10ล้านถึง10,000ล้านเป็น default ก่อนแต่ว่า ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะ ปรับเปลี่ยนนะครับเช่นแบบว่าบางคนเนี่ยเอ้ยมาสแกน <coughs> ตอนนี้นะครับแล้วแบบว่าเอ้ย10ล้านเนี่ยบางทีบางหุ้นเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยรวมกับเช้าเนี่ยมันอาจจะแบบเอ้ยยังไม่ถึงใช่ไหมครับอาจจะปรับเปลี่ยนให้น้อยลงก็ได้หรือ บางคนบอกว่า10ล้านเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่ใหญ่ไปสำหรับเขาอยากจะแบบได้หุ้นเล็กๆหน่อยก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้ครับเป็น3ล้าน5ล้านอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
นะครับแต่ว่าในทางส่วนตัวของผมอะครับไม่ค่อยแนะนำว่าแบบเป็น1ล้านหรืออะไรแบบนี้นะครับพี่จอย อาจจะแนะนำแบบ
<laughs>
อย่างน้อยสุดเลยนะเท่าที่เคยสัมผัสมาเนี่ยอย่างน้อยๆสุดเลยอาจจะขอสัก3ล้าน
อืม
เริ่มต้น
ค่ะ
อืม
เอาขอมี volume หน่อย
นะครับ อ่ะครับผม
คือถ้ามันมี volume มันก็จะ support การ rebound ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าบางทีเราหาสูตรที่จะ rebound ได้แต่ไม่มี volume สนับสนุนมันก็ไม่ไปนะคะ
ใช่ๆถูกต้องแล้วก็อีกอันหนึ่ง <coughs> อีก point หนึ่งหลักเลยอย่างที่พี่จอยพูดเมื่อสักครู่เลยครับคือเราได้แบบเหมือนซื้อง่ายขายคล่องอะ <chuckles> ประมาณนี้
อืมอืม
ใช่ไหมครับซื้อง่ายขายคล่องอยากจะซื้อ100หุ้นซื้อหมื่นหุ้นแสนหุ้นเวลาขายเราก็ขายได้หมื่นหุ้นแสนหุ้นอะไรประมาณนี้
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็ กดสแกนนะครับก็จะมีรายชื่อหุ้นไหลลงมาอยู่ข้างล่างนี้เลย
18 ตัว
18ตัวใช่
แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง
18 ตัวคุณผู้ชมพอไหมสำหรับการหาหุ้นลุ้นเด้ง <laughs> จริงๆพอนะเหลือเกินพอเลยนะ
ผมว่าพอนะ <chuckles> ใช่ๆๆ
เกินพอแต่ว่าพอเกินพอปุ๊บเราย่อยข้อมูลอันนี้ต่อยังไงดีคะเทรนเนอร์อู
ก็จริงๆพวกเนี้ยครับผมอยากจะให้ไปเปิดกราฟดูเลยครับได้เลยเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเป็นทาง1คือทาง
อืม
Technical 2คือเราแค่ลุ้นแบบว่า ลุ้นเด้งลุ้น rebound เฉยๆนะครับ
จริงๆอะอยากให้คุณผู้ชมดูกราฟอย่างที่เทรนเนอร์อูบอกเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันต้องยืนเหนือ
เราก็อาจจะไปดู ครับ
SMA 240 คืออยากรู้เลยว่ามันยืนเหนือจริงหรือเปล่า
อืม ครับ ใช่ๆงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเอาเป็นแบบว่าตัวแรกเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะลองไล่ดูมา ค่ะ
AAI นะครับ
AI
ก็เหมือนเดิมเลยเชื่อว่านักลงทุนน่าจะชำนาญขึ้นเลยนะพี่จอย
ใช
เรากดชื่อหุ้น่แล้วก็ไปที่ชาร์ตได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยโอ้ สร้างหรือว่า edit ค่า indicator ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแน่นอนจะมีตัว SMA 240 นะครับ แล้วก็ตัว Stochastic Fast ที่เปลี่ยนค่าแล้ว ที่ตอนแรกผมบอกว่า ปกติจะเป็นค่า 5 กับ 3 ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยผมเปลี่ยนเป็น 14 ให้ละนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ นะครับวิธีนะครับผมในการดูเนี่ยเราก็อาจจะมาดูครับว่า <coughs> เดี๋ยวเอางี้ก่อนเรามา recheck ก่อนก็ได้ครับ recheck กันก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นไปตามสูตรที่เราว่ากันเมื่อสักครู่หรือเปล่า อย่างเช่น AAI เนี่ยติดตัวแรกนะครับผมก็แน่นอนเส้น 240 เนี่ยก็จะเป็นเส้น SMA อยู่แล้วที่ผม edit ค่ามาเรียบร้อยนะครับอ่ะ
อืม
โจทย์แรกผ่าน นะครับยืนเหนือ ถูกไหมครับโจทย์แรกผ่านยืนเหนือ อันที่2ก็คือ
อ่า
Stochastic Fast เนี่ยจะบอกว่าให้ต่ำกว่าค่า 20 ใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ก็ถูกต้องนะครับเป็น checklist ที่ถูกต้อง นะครับ2ตัวนี้นะครับทีนี้ในการดูครับผมอยากจะให้อย่างนี้ครับว่า อันนี้เป็นการสแกนเพื่อหาหุ้นที่เรียกว่ามีแรงขายออกมา แต่ไม่ใช่สูตรที่บอกว่าเฮ้ยจะให้ซื้อตัวนี้เลยซื้อตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าเทรดถ้าสมมุติว่าเรายังจะ
อืม
ใช้ตัว Stochastic อยู่นะครับสมมุติว่าเราหน้าเทรดของเราเนี่ยใช้เป็น Stochastic Fast อยู่แล้วเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้รอ สัญญาณ Stochastic เนี่ย เรียกว่า กลับขึ้นมายืนเหนือ 20 ก่อนก็ได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อว่า คิดกลับกันครับสูตรเนี้ยเราหาเพื่อหาแรงขายจาก Stochastic ให้เขาต่ำกว่า 20 เพราะฉะนั้นถ้าคิดกลับกันถ้าเขามีการยืนเหนือ
อืม
20 เมื่อไหร่เนี่ย ก็แสดงว่าเริ่มมีแรงซื้อเข้ามา
อืมใจเย็นก่อนพี่น้อง
<chuckles> ใช่ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นครับ
<laughs> คือพอเปิดมาอย่างนี้ปุ๊บทุกคนบอกโอ้เข้าเงื่อนไข2ข้อแล้วกดได้เลยยังอย่าพึ่งขอให้มีผู้นำก่อน
ยัง ใช่ใช่ใช่ถูกต้องหรือว่าลองดูจากในอดีตก็ได้ครับแถวๆที่ผม mark ตรงเมาส์ไว้เนี่ย
อืม
เห็นไหมครับว่าในช่วงที่แบบว่าเขา Stochastic เขาต่ำกว่า20เนี่ยก็จะยังไม่ทำอะไรครับจนกว่าแบบเฮ้ยช่วงที่เขามีการเบรก หรือว่ามีการยืนเหนือค่า20เนี่ยเราค่อยมาดูกันอีกทีก็ได้ว่าเป็นยังไงมีสัญญาณกับตัวอื่นๆอีกไหมเช่นนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือแท่งเทียน ที่เป็นแท่งเทียนที่จะสื่อถึงการกลับตัวเช่นสีเขียวโดจิอะไรก็ตามที่เราเคยได้ยิน นะครับผม
อืม
นะครับก็
คุณผู้ชมดูอันนี้ก่อนนะ เราเห็นตัวของ
ครับ
Sto เราเห็นตัวของ
ครับผม
Sto Fast เนี่ยอยู่ใต้
ครับ
20 แล้วมันกลับมาในขณะที่ราคากราฟข้างบนน่ะยืนเหนือลอยเหนือ
ครับ
SMA 240 แปลว่าเข้าเงื่อนไขนะคะ
อา ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบรอบล่าสุดคือต้องลงมาแตะแล้วค่อยยืน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เราเห็นรอบล่าสุดพอดี ที่มันยืนเหนือแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ถือว่ายืนเหนือเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม นะครับก็คอนเซปต์เนี่ยจริงๆเนี่ยคอนเซปต์เนี่ยผมอยากจะให้ใช้คอนเซปต์แบบเนี้ยกับทุกๆตัวเลยครับ <coughs> ก็คือเรามามองหาก่อนว่าหุ้นตัวไหนที่ปรับตัวลงคือคอนเซปต์ของอันเนี้ยคือมองหาหุ้นที่ปรับตัวลงในโมเมนตัมที่เขายังดีอยู่ นะครับอันนี้คอนเซปต์แบบง่ายๆเลยครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าพอเรามาเจอแล้วเนี่ย เราต้องเฝ้าดูเขาก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยในอนาคตเนี่ยมันอาจจะแบบพอปรับตัวลงตอนนี้ยังดีอยู่เนาะแต่ในอนาคตอีกสมมติอีกสัปดาห์อีกเดือนเนี่ยเขาก็ปรับตัวลงต่อมันก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้ติดสูตรสแกนนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเฝ้ารออีกนิดนึงว่าเฮ้ยเขาจะมีแรงซื้อ เข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มมีแรงขายออกมาจนทำให้ indicator ที่ว่าชื่อว่า stochastic fast เนี่ยทำสื่อว่าเป็นแรงขายมากเกินไปหรือว่า oversold แล้ว นะครับผมก็อยากจะฝากตรงนี้แล้วกันนะครับว่า บางทีเนี่ยเราสแกนหุ้นออกมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบว่าจำเป็นว่าเอ้ยเราต้องเข้าซื้อเดี๋ยวนั้น นะครับเราอาจจะต้องมาดู ทำการบ้านก่อนก็ได้หรืออีกอันนึงฝากไว้ก็ได้ครับว่าเทคนิคอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าตลาดเปิดแล้วแบบนี้ นะครับผมเราจะสังเกตได้ง่ายขึ้นก็คือเราอาจจะโฟกัสเฉพาะตัวที่เป็นสีเขียวก็ได้
เขียวแล้ว
นะครับเดี๋ยวดูซิวันนี้ตลาดเปิดมา
<laughs> อ่ะดูเลยดูเลย
บวกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับก็เราอาจจะโฟกัสเฉพาะตัวที่เป็นสีเขียวก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
คัดมาแล้วว่าวันนี้สีเขียวแสดงว่ามีแรงซื้อเข้ามานิดนึงแหละ ถูกไหมครับ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวดูเป็น
ดู CCET เลย
CCET นะครับ แบบนี้นะครับอันเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราใช้เกณฑ์ในที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับสังเกตว่า เขายังอยู่ใต้20อยู่เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเฝ้าแล้วว่าอันนี้เป็นแท่งสีเขียวใช่ไหมครับเราอาจจะมองตรงเนี้ยหรือว่าแท่งที่แล้วเนี่ยแท่งเมื่อวันก่อนเนี่ยเป็นแนวต้านใช่ไหมครับและเราก็รอว่า ตัว Stochastic เนี่ยสัญญาณเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเขาขึ้นมาเหนือ20เนี่ยนะครับผมเราก็ถือว่าเฮ้ยมีเพื่อนละมีเพื่อนในการที่จะเข้าไปซื้อกับเราละนะครับมีแรงซื้อเข้ามาเนี่ยเราก็ค่อยเข้าไปซื้อตามก็ได้ นะครับผมก็อาจจะสังเกตประมาณนี้
ค่ะ
ครับผม
ฝากไว้ให้คุณผู้ชมลองทดลองเมื่อกี้นี้ฟังเทรนเนอร์อู๋ไปด้วยกดไปด้วยตามไปด้วยเลยนะคะดูตามไปด้วยเลยว่าเราอะทำได้ไหมถ้าเราทำได้แปลว่าเดี๋ยวเราไปกดเล่นเองได้ก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ดูซิว่ามันใช่ไหมใช่หุ้นที่เราเล็งเอาไว้ไหมกับการหาสัญญาณ
ครับ
Ready to Bounce นะคะพร้อมและสำหรับการกลับตัวลองดูลองใช้งานดูก่อนยังไม่ต้องเทรดค่ะเอาให้ใช้ให้ถนัดคล่องมือแล้วเห็นถึงความ
ครับ ใช่
มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการวางแผนการลงทุนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกดกันใน
ครับ
วันถัดไปในอนาคตก็ได้นะคะส่วนคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะกดสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะกับ FINANSIA Hero ค่ะวันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์อู๋มากค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จอยสวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ